สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับมาดามรัญจวนอีกแล้วนะคะ วันนี้มากับหัวข้อที่ออกแนวน้อยใจเล็กๆเนาะดูเพื่อความบันเทิงเนาะไม่ต้องไปซีเรียสนะคะว่ารักไม่ได้หรือจริงๆแล้วเธอไม่ได้รัก สถานการณ์ความรักเราที่มันดูไม่ได้ชัดเจนเออดูไม่รู้ว่าจะรักหรือไม่รักหรือจะคบกันยังไงในสถานะไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ออกแนวประมาณนี้ได้นะคะว่าเขาติดขัดอะไรหรือจริงๆแล้วเขาไม่ได้รักหรือไม่ได้อยากจะคบเรา ให้มันพัฒนาไปมากกว่านี้หรือเปล่าอารมณ์เป็นโดยรวมนะไม่ต้องไปซีเรียสนะคะนี่กองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามคุณรู้สึกว่ากองไหนดึงดูดคุณรู้สึกว่ากองไหนใช่ก็เลือกกองนั้นได้เลยหนึ่งสองสามไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยจ้าอย่างที่บอกนะคะว่าเป็นดวงโดยรวมฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเครียดนะคะคนกองนี้ดูค่อนข้างที่จะถอดใจเนาะ เหนื่อยกับความรักบางทีบางคนอาจจะถอยห่างแล้วพยายามปรับจูนแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม ก็อยู่ในสถานการณ์ความรักที่ไม่มีสถานะสักทีไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกันไม่รู้ว่าเขาชอบหรือรักเราหรือเปล่าอยากจะไปต่อไหมหรือไม่อยากจะไปต่อหรืออยากจะพัฒนาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะเออถ้าคบกันดีอยู่แล้วก็ไม่ไม่ต้องดูคลิปนี้นะจ๊ะเป็นดวงโดยรวมนะเธอเอามาดูซิว่าเขารักไม่ได้หรือว่าเขาไม่ได้รักคนกองนี้ค่ะอืมเปิดมาก็หัวข้อแรงเลยนะจ๊ะขอห้าใบ เขาคนนั้นที่คนกองที่หนึ่งนึกถึงรักไม่ได้หรือว่าไม่ได้รัก คนกองนี้เอาจริงๆเหมือนบางทีรู้นะรู้คำตอบรู้อะไรบางอย่างอยู่แล้วแต่ยังไม่กล้าพอที่จะออกจากสถานะที่เป็นอยู่กลัวไม่มีเขาแล้วจะอยู่ไม่ได้กลัวขาดเขาแล้วจะอยู่ไม่ได้กลัวไม่มีเขาแล้วเราจะเหงาโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอืม หรือเก็บซ่อนความลับอะไรไว้ในใจหกดาบมานะคะอืม The Sun มา สองเหรียญมา Strength มาเด็กไม้มาเอาจริงๆมันก้ำกึ่งนะไม่ใช่ว่าไม่ได้รักแต่ก็ไม่ได้ออกแนวว่ารัก นึกออกไหม เออมันอยู่ก้ำกึ่งระหว่างสองอย่างอะพร้อมกันมันก็ไม่ได้เชิงว่าไม่ได้รักแต่มันก็ไม่ใช่รักอยู่ดีอะมันมีความรู้สึกดีๆนะคะเขารู้สึกว่าคนกองเนี้ยมันเหมือนเป็นที่ support จิตใจเขาอะทำให้เขารู้สึกสดชื่นทำให้เขารู้สึกเบิกบานว่ามีใครบางคนคอยเป็นห่วงเป็นใยคอยมีความรู้สึกดีๆคอยแบ่งเบาภาระเรื่องราวต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเออมันเหมือนมีคนแบบว่าเป็นกัลยาณมิตรเป็นที่พึ่งอะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆก็นึกถึงเพลงเธอมีฉันและฉันมีใครอ่ะเอออารมณ์ประมาณนั้นอ่ะถ้าถามเขานะส่วนหนึ่งเขาก็รู้สึกดีกับเรามากแต่มันอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นรักแต่ก็ อีกส่วนหนึ่งก็ยังไม่พร้อมที่จะปล่อยมือจากเราเหมือนกันน่ะเออมันก็ถามว่าไม่ใช่รักหรือเปล่าเขาก็ว่ามันก็ไม่ใช่นะมันก็มีความรู้สึกดีๆอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยออกแนวแบ่งรับแบ่งสู้แล้วก็เขารู้สึกว่าการมีคุณอยู่ทำให้เขาอุ่นใจ เออ การมีคุณอยู่ทำให้เขามีแรงบันดาลใจหรือมีแรงผลักดันในการทำเรื่องต่างๆนะคะ เออ ฉะนั้นมันอยู่ก้ำกึ่งเนาะสำหรับคนกองที่หนึ่งนะ มันก็ไม่ได้เชิงว่าไม่ได้รัก แต่มันก็ไม่ใช่รักเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ เออ มันมีความรู้สึกดีๆ เขารู้สึกนะว่าเราทุ่มเทกับเขาเยอะเหมือนกัน แล้วเขาก็รู้สึกว่าส่วนหนึ่งเขาก็ดูเหมือนจะขาดเราไม่ได้อยู่เหมือนกันนะ เออ ยังแบบว่าลังเลใจอะไรอย่างนี้อยู่ คนกองนี้อาจจะต้องสู้ต่อนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ อย่างน้อยก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ดีอยู่อ่ะเธอ ถ้ามองในแง่ดี อะถ้าเกิดคนกองที่หนึ่งจะพยายามต่อไปในเรื่องของความรักเนี้ยในสามเดือนเนี้ยมันจะดีไหม มันจะดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ไหมขอห้าใบ ดูสิคนกองที่หนึ่งใจสู้ไหมทำไมคนกองที่หนึ่งอยากเป็น The Death เหมือนอยากได้คำตอบบางอย่าง หรืออยากให้เขาพูด หรืออยากให้เขาทำอะไรให้มันจบอะถ้าจะไปต่อก็พูดมา ถ้าจะให้จบก็พูดมาอะไรอย่างเงี้ยเออเป็น The Death ในที่นี้ก็คืออยากจบบางสถานะ อยากจบกันค้างคาบางอย่างเพื่อได้เริ่มต้นใหม่ จะเริ่มต้นใหม่ยังไงบางทีก็ ก็โอเคนะ จะเริ่มไปกับเขาก็ได้หรือว่าต่างคนต่างไปก็ได้คนกองนี้ก็พร้อมที่จะโอเคอยู่เหมือนกัน หรือบางคนปิดคลิปแล้วหรือยังคะพอขึ้นขึ้นมาอย่างนี้คะ สี่เหรียญอืม Empress อืม The Star เธอก็ยังมีความหวังนะอ่ะอ่ะจริงๆ เธอก็ยังมีพื้นที่ส่วนตัวในหัวใจ ไม่ใช่ส่วนตัวในหัวใจ พื้นที่ในหัวใจของเธอก็ยังเก็บไว้ให้เขาอยู่ ยังมีการห่วงเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย ยังจะมีแบบยังอยากเก็บเขาอยู่ในชีวิตอ่ะ แล้วก็ยังมีความหวังเกี่ยวกับความรักครั้งนี้อยู่นะคะ อ่า แต่แค่กลัวตัวเองหลงไหลได้ปลื้มเหมือนเอาจริงๆเรารู้สึกว่าคนกองนี้ค่อนข้างที่จะหลงเขาเหมือนตัดไม่ขาด อาจจะอยากจะตัดมาหลายครั้งแล้ว แต่ก็ตัดไม่ขาดสักที มันมีเส้นใยบางอย่าง เรารู้สึกว่าเราอาจจะยังไปไม่สุดเนาะยังรักเขาหรือทำอะไรบางอย่างได้ไม่เต็มที่ถามว่าคนกองนี้ถ้าในสามเดือนนี้จะพยายามต่อไปมันจะดีขึ้นไหมไพ่บอกพยายามอย่างมี passion นะคะ พยายามอย่างมีเอ่อมารยาร้อยเล่มเกวียนด้วยอย่าจืดๆอย่าดูเหมือนเป็นของตายเธอเออมันต้องมีแบบว่ามุกเมิกมีแบบว่าใช้มารยานิดนึงแต่เรารู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้ดีนะอย่างน้อยเธอจะได้รับบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์นะที่มันกระเตื้องขึ้นที่มันโอเคมากขึ้นแต่อาจจะต้องใช้เวลาแค่นั้นแหละเออค่อยๆใช้เวลาแล้วก็อาจจะใช้เล่ห์เหลี่ยมนิดนึงใช้มารยานิดนึงนะจ๊ะคนกองนี้ฉะนั้นถ้าเธอถามว่าพยายามต่อไปดีไหมพยายามต่อไปได้ค่ะในเมื่อเรายังตัดใจจากเขาไม่ได้และยังไม่มีคนใหม่เข้ามาก็พยายามต่อไปนะคะเธอเออ เอามาดูซิไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักเด้งมาใบหนึ่งเริ่มค่ะเริ่มต้นค่ะ เนี่ยบางคนอยากจะไปต่อกับเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์เราก็อาจจะต้องมีการเริ่มต้นเป็นฝ่ายเข้าหาเป็นฝ่ายใช้มัญญาร้อยเล่มเกวียนเอาเรื่องงานมาอ้างเอานู่นเอานี่มาอ้างหรือบางคนถ้าอยากที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะตัดสิ้นกันแล้วอยากเป็น The Death ละเราก็ต้องมีการเริ่มต้นใหม่ตัดใจให้ได้จริงๆนะคะเออต้องทำอะไรบางอย่างให้มันจริงจังไม่ว่าเส้นทางนั้นที่คุณจะเลือกเป็นทางไหนทางเดิมก็ตามนะจ๊ะ สิบดาบ แล้วก็ Emperor จริงๆคุณทำได้นะ เรารู้สึกว่าคนกองเนี้ยเหนื่อยกับความสัมพันธ์มาเยอะ บางทีอ่ะมันเหนื่อยหลายเรื่องอ่ะ แล้วความรักแทนที่มันจะดีมันกลับเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่บั่นทอนชีวิต บั่นทอนจิตวิญญาณอ่ะ เออ ฉะนั้นไพ่ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดมันไม่ใช่แล้วเรารู้สึกเหนื่อยอ่ะ เราเริ่มต้นใหม่ได้กับตัวเราเองนะคะ รักได้ เราอยู่ได้ไม่มีเขาเราอยู่ได้อยู่แล้ว เออ เนี่ย เราอยู่ได้อยู่แล้ว แล้วก็อีกในกรณีหนึ่งก็คือ ถ้าเรายังมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้ก็ไปให้สุดค่ะ ไพ่บอก มันจะมีโมเมนต์บางอย่างดีขึ้นนะ มีความกระเตื้องขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่นะ เออถ้าถามว่ามันจะได้เลิกกันไหมในสามเดือนนี้ ถ้าดูจากหน้าไพ่อะ เราเป็นคนตัดเขาไม่ขาดเองแหละ ในเมื่อยังตัดไม่ขาดก็พยายามอีกหน่อยดูแล้วกัน เออ ยังไงก็ขอให้อวยพรให้กองนี้สมหวังในความรักนะคะ ถ้าเกิดเขาใช่และเขาดีพอสำหรับคนกองนี้ก็ขอให้ได้ไปต่อนะจ๊ะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะ รักทุกคนนะจ๊ะ เช้านะคะ มาถึงคนกองที่สอง ใครที่เลือกกองที่สองบ้าง หัวข้อก็ออกแนวน้อยอกน้อยใจเนาะ สถานะไม่ชัดเจน เอ่อ ความรักไม่รู้ว่าจะรักหรือไม่รักจะพัฒนาไปมากกว่านี้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ แต่คนกองนี้เรารู้สึกว่ามีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะ ในเรื่องของความรักนะคะ จริงๆแล้วตัวเราก็แค่ชอบชอบเขาหรือเปล่าบางคนนะคะ อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นรักเขาหรือเปล่าที่มาดูคลิปนี้นะจ๊ะ เอามาดูซิว่าเขาคนนั้นรักหรือไม่ได้รักคนกองนี้ ขอห้าใบ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปนะคะ ไม่ชวนทำพิธีนะจ๊ะ เพราะว่าทำไม่เป็นนะคะ อ่านเป็นแต่ไพ่ค่ะ อืม เด็กไม้สิบถ้วย สเตรงห้าเหรียญ ไนท์ไม้ อ่า เขาโสดหรือเปล่า อันนี้มาดามถามก่อน เขามีพันธะผูกพันในเรื่องของความรักไหม หรือครอบครัวมีอุปสรรคอะไรไหม เอ่อ เกี่ยวกับความรักนะ ถ้าถามว่าเขาชอบเธอไหม เรารู้สึกว่ามันมีความสนใจอ่ะ มันมีความรู้สึกดีๆ มีความสนใจอยากจะเข้าหา แล้วก็ตัวเราอาจจะเป็นคนที่ เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาขาดบางอย่างแล้วเราให้เขาได้อ่ะ อ่า อาจจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ บางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของการเปย์ เหมือนหาโหยหาความรักความเมตตาแล้วเรารู้สึกว่าเราดูแลเขาดี เราให้เขาดี เราแบบเขารู้สึกว่าเขาได้เติมเต็มตรงจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันนะ เออ ถ้าถามว่ามันออกแนวรักไหม ถ้าจากหน้าไพ่เรารู้สึกว่ามันเหมือนมีความชอบ มีความสนใจยังไม่ได้ถึงขั้นรักผูกพันขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้ออกแนวว่าไม่ได้รักนะ มีความสนใจนะ อยากจะเข้าหา อยากจะพูดคุยนะ เออ แต่บางคนนะให้ระวังแฝงผลประโยชน์บางอย่างเข้ามาด้วยนะคะ อ่า แล้วก็ในอีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดเขาไม่โสด เขาก็มีความสนใจเราแหละ แต่อาจจะแสดงออกมากกว่านี้ไม่ได้ หรือไปต่อมากกว่านี้ไม่ได้แค่นั้น แต่ก็ยังโหยหาเราอยู่นะ เอามาดูซิถ้าเราจะพยายามต่อจะดีไหมในสามเดือนนี้กับความสัมพันธ์นี้สำหรับคนกองที่สองนะคะ ขอห้าใบ เจ็ดเหรียญเหมือนเราก็กำลังคิดพิจารณาอยู่นะเนี่ยในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือไม่ก็คิดว่า เอ๊ะไพ่กองนี้มันจะตรงกับเราไหมมันจะใช่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้อยู่ เออกำลังคิดพิจารณาหรือไม่ก็กำลังดูตรรกะความรักนะว่า การลงทุนนี้มีความเสี่ยงสูงเราควรที่จะลงทุนดีไหมอะไรอย่างนี้ <laughs> สามไม้ก็ยังมองอนาคตนะแม้ว่าจะกลัวนะ ไพ่ ไพ่พระแล้วก็สี่ไม้แล้วก็เก้าเหรียญ อ่ะถ้าถามว่าควรที่จะไปต่อความสัมพันธ์นี้ไหมหรือควรที่จะพยายามต่อไหมในสามเดือนนี้เรารู้สึกว่าคนกองนี้ อย่างน้อยก็ยังไม่ได้เดินจากเขาไปก็ไม่กล้าเดินอ่ะแต่ถ้าจะไปหน้าก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยกล้าอยู่เหมือนกันนึกออกปะเออแต่หวังนะเรื่องของอนาคตหวังนะบางทีเราทำเรื่องเล็กๆน้อยๆก็หวังว่าเฮ้ยมันจะออกมาดีหรือเปล่ามันจะออกมาโอเคไหมก็มีการคาดหวังอยู่เออผลลัพธ์ต่างๆอยู่แต่ถามว่าทำสุดตัวไหมก็ไม่กล้าทำสุดตัวนะในเรื่องของความรักเหมือนยังยังยังเออยังเล็กๆน้อยๆไม่รู้ว่ากลัวเขารู้ว่าชอบหรือรู้ว่า กลัวผิดใจกลัวเปิดเผยแล้วมันอาจจะไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยถ้าถามว่าควรที่จะมันจะได้พัฒนาไหมบอกเลยนะว่ามันอาจจะไม่ได้พัฒนาในแบบที่เราอยากจะเป็นนะคะเพราะว่าสถานะก็คืออาจจะยังไม่ได้มีสถานะต่อกันในสามเดือนนี้นะแต่อาจจะมีโมเมนต์ต่างๆที่ดีขึ้นเราให้คำปรึกษาเขาเขาให้คำปรึกษาเรามีความใกล้ชิดสนิทสนมกลมเกลียวกันมากขึ้นมีความรู้สึกอบอุ่นมากขึ้นบางคนก็อาจจะมีการวิดีโอคอลกันเกิดขึ้นได้เออมีการพูดคุยได้อะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ว่าก็ถามว่ามันโอเคไหมไพ่ก็บอกว่าออกแนวไปได้เรื่อยๆอ่ะเพราะว่าเราทำเหมือนกักกักอ่ะยังไม่ได้ทุ่มสุดตัวเต็มที่ ก็ถ้าอยู่ในสถานะไหนก็ยังอยู่ในสถานะนั้นนะคะอืมแต่ละคนที่ดู คลิปนี้นะจ๊ะ อ่ะมาดูซิว่าไพ่ใหญ่บอกอะไรเกี่ยวกับความรักในช่วงนี้ละกัน ก็เป็นดวงโดยรวมเนาะไม่ต้องไปซีเรียส แต่เรารู้สึกว่าคนกองนี้จะมีความรักตัวเองค่อนข้างสูงอยู่นะไม่ได้หลงไหลมัวเมาในเรื่องของความรักนะคะ สักเท่าไหร่แม้ว่าจะมีความอาจจะใจตัวเองไปบ้างแต่ก็ยังมีการยังคิดอยู่ <laughs> กาดาบคิดมากเครียด กังวลใจวิตกกังวลนู่นนี่นั่นในเรื่องเกี่ยวกับความรักบางทีอาจจะเป็นเรื่องอื่นด้วยนะบางคนอ่ะอืมนอกจากเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องงงเรื่องงานเรื่องชีวิต เนี่ยไพ่บอกว่าอยู่อยู่ที่การตัดสินใจเรานะคะอยู่ที่การกระทำเราขึ้น justice มา อ่าถ้าเกิดเขาโสดนะเราโสดนะเรารู้สึกว่าทางมันเปิดอะ อย่างน้อยเราได้พยายามไหมในเรื่องของความรักเหมือนไพ่กำลังจะบอกว่าถ้าเราพยายามมากขึ้นแล้วก็จะได้ผลตอบแทนเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องดูให้ปรับสมดุลกันอยู่ที่เราเลือกอยู่ที่เราทำนะคะหรือถ้าจะตัดเขาออกจากใจก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าคุณก็ทำได้อยู่แล้วไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้ค่ะอืมบอกเลยนะจ๊ะแต่อีกใจ <laughs> ดูใต้สำรับสิเป็นเดวิลก็ยังตัดใจจากเขาไม่ลงเออ ฉันบอกเลยก็ยังคิดเรื่องเขายังนึกถึงเรื่องเอาละค่ะมาถึงกองสุดท้ายใครที่เลือกกองสุดท้ายบ้าง อืมบางคนอยู่ในสถานการณ์แอบชอบเพื่อนแอบรักเพื่อนหรือเปล่าหรืออยู่ในสถานการณ์เราสองสามคนหรือเปล่าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มีแค่สองคนหรือเปล่า สำหรับบางคนนะคะอาจจะไม่ใช่ทุกคนนะจ๊ะ อ่ะมาดูกัน สถานการณ์เป็นดวงโดยรวมนะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะคนที่ดูคลิปนี้ก็คือคนที่ยังไม่ได้มีสถานะและอยากรู้ว่าเขาจะชอบเราจะรักเราไหมหรือจะพัฒนาได้ไปต่อหรือเปล่าความสัมพันธ์นี้ ฟังเพื่อความบันเทิงนะคะมาดูว่าเขาคนนั้นที่คนกองที่สามนึกถึงรักคนที่กองที่สามชอบคนกองที่สามไหม รักไม่ได้หรือว่าไม่ได้รักอืมเอามาดูความรู้สึกเขา Devil Smile ดูเขาดึงดูดใจเหรอความรักครั้งนี้มันดูกล้าวใจดูคลั่งรักคลั่งไคล้เหรอคะ <laughs> หกเหรียญอืมสี่ไม้ ในถ้วยโอ้ย จะเอาที่ไหนมาไม่รักอ่ะก็รักนะก็ชอบนะแต่ให้ระวังว่าจะรักไม่ได้แค่นั้นแหละเออติดสถานะบางอย่างหรือเปล่ามีคนของเขาหรือเปล่ามีคนของเราหรือเปล่าหรือหน้าที่การงานหรือว่าสังคมพ่อแม่พี่น้องครอบครัวมีตัวแปรหรือเปล่าเออหรือบางคนก็อยู่ในสถานะแบบเหมือนเพื่อนเหมือนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยชอบนะสนใจนะบางทีแอบเจ้าชู้ใส่นะบางทีแอบจะทำแบบว่าทำบางอย่างให้เราเอะอะแต่ก็เหมือนแบบว่ายั้งใจอ่ะมันเหมือนเขารู้สึกว่าเขารักไม่ได้อ่ะไปต่อมากกว่านี้ไม่ได้เพราะว่าผลลัพธ์มันอาจจะออกมาไม่ดี กลัวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะพังทลายหรือทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่ได้ออกมาในแบบที่เขาอยากออกนะคะแต่เขารู้สึกว่าการมีเรามันช่างอุ่นใจ การมีเรามันช่างดูอบอุ่นใจเออมันดูมีความสุขมันดูมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมันไม่เหงาอะเออ แล้วก็เขารู้สึกเหมือนมันมีกัลยาณมิตรมีพลังใจบางอย่างที่คอย support เขาอยู่อืมแต่ จริงๆแล้วเขาก็คิดคิดเรื่องของเราวนเวียนอยู่ตลอดเวลานะแต่ถ้าดูจากหน้าไพ่นะเรารู้สึกว่ามันออกแนวเหมือนรักไม่ได้มากกว่าไม่ได้รักนะคะเออ อ่ะมาดูซิว่าถ้าเกิดคุณกองนี้จะพยายามเพื่อความรักครั้งนี้ในสามเดือนนี้จะดีไหม ควรที่จะพยายามไหมเออมาดูซิไพ่อยากจะบอกอะไร คนกองนี้ก็ดูตั้งอกตั้งใจอยู่นะตั้งใจฟังคลิปหรือเปล่าหรือตั้งใจในเรื่องของความรักจริงหรือเปล่าแต่ว่าความตั้งใจมันดีนะแต่บางครั้งมันขาดเสน่ห์ให้ระวังหน่อย ความสม่ำเสมอเกินไปมันอาจจะทำให้เราดูเหมือนของตายได้นะคะให้ระวังตรงนี้นิดนึงแต่จริงๆมันก็ดีนะมีความมั่นคง ในไม้เด็กดาบไพ่บอกว่าอยากทำอะไรให้ทำนะคะ คนกองนี้ค่อนข้างที่จะมีแผลใจกลัวจะทำอะไรแล้วทำไมเหยื่อจะตื่นล่ะคะ <laughs> กลัวอยู่ตื่นแล้วกลัวเขาจะรับไม่ได้กลัวเขาจะแปลกไปกลัวเขาจะแบบว่าตีตัวออกห่างแล้วมันดูเหมือนแบบว่าจะทำอ่ะอยากทำนะบางทีอาจจะเคยทำอะไรบางอย่างหรือเคยพูดเคยพิมพ์อะไรบางอย่างแล้วก็เฉยๆไปก็ได้เออแต่เพราะว่าคนกองนี้ค่อนข้างที่จะมีแผลใจกลัวตัวเองเจ็บกลัวตัวเองปวดกลัวอยากได้ความรักก็อยากได้ความรักแต่ก็กลัวบาดแผลจากความรักอยู่เหมือนกันแต่ไพ่บอกว่าให้ทำค่ะ หกไม้มาไม่ใช่ว่าเรื่องง่ายนะมันก็ไม่ได้ง่ายนะความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้ง่ายนะที่จะไปให้ให้ถึงแบบว่า happy ending นะคะด้วยความที่เป็นหกไม้แม้ว่าจะดูแบบว่าเฮ้ยมีเค้าลางที่ดีบอกมาดามหกไม้มันดีไม่ใช่เหรอแต่กว่าเธอจะได้ชัยชนะก็เหมือนเธอต้องไปออกรบอะ เออเธอต้องแบบว่าไปไขว่คว้าไปพยายาม ไป active นู่นนี่เกี่ยวกับความรักอาจจะต้องเป็นฝ่ายรุกเป็นฝ่ายเสนอเออเป็นฝ่ายเข้าหาแต่ก็อาจจะต้องมีกลยุทธ์หน่อยนะเธอเออเนี่ยเห็นไหมก็เหมือนผู้หญิงคนนี้จะขี่นกอ่ะ มันก็ขี่ยากถูกไหมก็เลยเอาดอกไม้เนี่ยมาเป็นตัวแบบว่าบังคับทิศทางนกอ่ะให้นกไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเออฉะนั้นการที่เธอจะเข้าหาหรืออยากให้ความสัมพันธ์นี้มันมีการที่จะไปต่อในข้างหน้าแบบแบบโมเมนต์ได้คบกันอ่ะมันก็ต้องพยายามหน่อย อยากทำอะไรให้ทำอยากพูดอะไรให้พูดอย่ากลัวเจ็บอย่าปิดบังตัวเองอย่าเก็บตัวเองไว้ซ่อนตัวเองไว้ข้างหลังไม่งั้นเขาก็จะไม่เห็นนะคะเออฉะนั้นต้องบุกต้องลุยนะคะเขาถึงจะเห็นแล้วก็ผลลัพธ์ค่อนข้างที่จะดีนะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะฉะนั้นพลังงานบวกต้องมานะคะต้องคิดแต่เรื่องดีๆนึกถึงแต่เรื่องดีๆนะจ๊ะว่าเราเหมาะสมกับความรักที่ดีนะอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างระหว่างเรากับเขาแต่เรารู้สึกว่าไอ้ความแตกต่างเนี้ยมันสามารถทำให้เราอะเติมเต็มกันและกันได้อยู่นะสำหรับคนกองที่สามนะถ้าในกรณีที่เขาโสดเราโสดนะคะถ้าในกรณีที่ เขาไม่โสดหรือเราไม่โสดก็อาจจะได้กิ๊กๆกันนะเธอเออ เอามาดูซิไพ่อยากจะบอกอะไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วก็ให้ระวังความใจร้อนให้ระวังความปากหมาของตัวเองไว้ด้วยนะคะบางคนซึ่งไง เอ่อพูดเฉยๆไปอีกเรื่องนึงมันก็อาจจะออกผลมาแบบว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ฉะนั้นให้ระวังตรงจุดนี้ไว้ด้วยนะคะ แฮงแมนอืม กลืนไม่เข้าคายไม่ออก จริงๆเหมือนจะรู้นะแต่ก็ยังปลดปล่อยตัวเองจากความรักครั้งนี้ไม่ได้ เนี่ยไพ่เลยบอกว่าในเมื่อไม่งั้นเราก็ต้องค้างตึงอยู่อย่างเงี้ยมันก็ไม่สุดสักทางเลือกที่จะทำอะไรไปสักทางจะดีกว่าเออจริงๆเราอ่ะเป็นคนที่ดูมีความพร้อมที่จะมีความรักนะคะ มีความเป็นแม่มีความมีความเอาแต่ใจไม่ใช่เอาแต่ใจดีเอาใจเออฉันพูดผิดตบปากตัวเองก่อนเอาใจดีเออเป็นคนใจใจดีเป็นคนอบอุ่นเป็นคนที่พร้อมที่จะดูแลใครสักคนแล้วด้วยซ้ำฉะนั้น ณตอนนี้เรารู้สึกว่าคนกองนี้ถ้าเกิดไม่ได้มีพันธะกันทั้งคู่ก็บุกก็ลุยนะคะ ก็ไปต่อได้นะคะ แต่ว่าอย่าใจร้อนแค่นั้นแหละ ค่อยๆใจเย็นๆนะ แล้วก็คนกองนี้เรารู้สึกว่าช่วงนี้อาจจะต้องมาดูแลผิวพรรณการแต่งหน้าแต่งตัวให้ดูสวยขึ้น มันเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของเราได้เช่นกันนะคะ ยังไงก็เป็นโดยรวมนะ ขอให้ทุกคนได้เจอกับความรักที่สุขสมหวังในเร็ววันนะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะ รักทุกคนนะคะ ชา